สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Ford นะครับ ตัวนี้เป็น Everest นะครับ ตัวสปอร์ตเลยฮะตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและหลังนะครับ จาก Edition นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล้องระบบสัมผัสครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับ ระบบหน้าจอสัมผัส เดี๋ยวเรามาดูกันครับงานติดตั้ง อันนี้เป็นแบบดูดจุ๊บนะฮะ เราจะเห็นว่าหน้าจอใหญ่นะฮะตัวนี้ ขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะฮะ แสดงผลทั้ง กล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลังนะครับ เราจะเห็น ทัช ทัชสกรีนนะฮะ ระบบทัชสกรีน แบ่งหน้าจอนะฮะ เลือกการแสดงผลได้ว่า สี่ แบบครับ นี้แบ่งหน้าจอเป็นหน้าครึ่งหลังครึ่งแนวตั้งนะครับ นี่ครับ หน้าจอหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่หลังอย่างเดียวครับ อันนี้หน้าใหญ่หลังเล็กนะครับ เราจะเห็นว่าการใช้งานง่ายนะครับ เปลี่ยนระบบ สัมผัสนะครับ หรือทัชสกรีนนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจนะครับที่จะติดตั้งนะครับกล้องบันทึกหน้าและหลังแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะฮะในช่องทาง YouTube นะฮะหรือในเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือทนไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ การติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้ฟรีนะฮะการติดตั้งไม่ตัดต่อนะครับสายไฟเป็นระบบเสียบเต้าเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ในแผงฟิวส์นะครับ โอเคนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้นาลาก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไป เป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ